โอ
บันทึก
ส้วัสดีค่ะ
เรียบร้อย
เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกโอ้ยป้าแตนเลยหมดเลย
ไม่ใช่ตั้งแต่ตั้งแต่ใส่บาตรนั่นหมด
ตั้งแต่ใส่บาตรเลยค่ะ
โอ้โห
มาตลอดเลย โอ
โอ้ยช่องใหญ่
ไม่เป็นไร้ป้าคำใสพรุ่งนี้ก็ใส่บาตรใหม่เหมือนเดิมใส่บาตร
เนี่ย
เออ
นะคะ
ก็ขอโมทนาด้วยนะคะ
วันนี้ได้บุญค่ะ โอเคไม่เป็นไร
คุณคุณโทรศัพท์ <laughs> เพราะว่าอีสานลืมกดค่ะ
ลืมกดบัน้ทึกวิดีโอนะป้าคำสายโอ้ย
โอ ยเอาแม็กกี้ โอ้ยอะไรจะขนาดนี้หลานเอ้ย
อ่ะพูดกับนิกกี้อีกรอบหนึ่งทีเนี้ย
เอาไม่มีอะไรแล้วคุยกับนิกกี้อีกแล้ว
แล้วก็ แม็กกี้
เอาคุยให้หน่อยนิกกี้
แม็กกี้ครับ
เอานิกกี้ก็เดินหนีค่ะทุกคน
โอ้ยเมินละ อย่าสนเลย <laughs> ไม่สนละ <laughs> ก็รองเท้าก็ขาดนะคะ เห็นไหมคะ ผลงานแม็กกี้ รองเท้าโปรดคุณคุณลุงพลด้วย
เรียบร้อย
แล้วก็ อันนี้ก็เขาก็พยายามจะออกนะคะ
รองเท้าขาดนะทุกคนฮะรองเท้าขาดนะ
เพราะว่าเขาไปไล่ไปนาก็ออกไม่ได้ค่ะ
ดื้อกัดรองเท้าลุงขาดแล้วนะสีส้มคู่โปรดนะฮะ
เอออ่อน
ออกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยววิ่งไล่เขาตกใจค่ะ ก็เลยให้เขาอยู่ตรงนี้ ก็เลยบาปแม็กกี้นะครับ
นี่รองเท้าสีส้มของลุงขาดนะฮะเมื่อกี้ดื้อๆกัดขาดเรียบร้อย
จ้ะ ก็เพื่อนก็จะเปิดออกมา
เนี่ยถ้ามันจะเปิดมันมันโดดอย่างนี้แหละ
อืม
อืม
แล้วกระโดดลง
อืม
เออ
แล้วพอมันเลื่อนนิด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 มันก็
ก็ทำบ่อยๆเลย
มันออกมาคืบหนึ่งมันก็เอาจมูกดันนี่ก็ออกมาเลย
เออ โอ้สลัดมากเลย
อื
ไม่เอานะครับ
ม
เจอวันนั้นที่ไม่มีใครอยู่
อุ้ยอุ้ยอยากออกอยากออกจังเลยอยากออกจังเลยอยากออกจังเลย
อยากออกจังเลยนะครับ
ออกไม่ได้หรอก
สงสารผมหน่อยเนาะครับ แต่ว่า แม็กกี้ก็ต้องอยู่ข้างในนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไปไล่ไปนาเขากลัวมากเลยครับ
เวลาเขาเดินทางอยู่เวลานี้คนเยอะ
อืม เห็นไหมพระนะเดี๋ยวนี้น่ะ ท่านไม่ไม่เดินเร็วนะแม็กกี้ เพราะว่าเจ้าออกไม่ได้
ดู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 มา
ถ้าถ้าเจ้าออกได้แล้ว พระจะเดินเร็วเลยเพราะว่ากลัวเลย
อืม อืม
กลัวเจ้าไงลูก อันนี้เจ้าอยู่ข้างในน่ะไม่กลัวเนาะ นั่นนั่นนั่นจะทำอีกแล้ว นั่นนั่นนั่น <laughs> มันทำแล้วมันเลื่อนออกไง
อ่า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  อืม
ทำแล้วไง
อ่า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 
แต่มันมีเหล็กอยู่
มันมีเหล็กอยู่นะตรงนี้นะฮะ
จ้ะก็เลยทำไม่ได้ ถ้าไม่มีเหล็กนะมันจวดออกเลยนะคะ
อืม
โอ้ยป้าคำใสลืมเลย เลยไม่ได้เอาสดเด็ดเลยเนาะ เอาใหม่เนาะ โอ้ยถ่ายตั้งนาน ถ่ายตั้งนานไม่ได้ดูอะไรเลย
คลิปนี้เยอะๆป่ะมันไม่ซ้ำใคร
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไไลค์ด้วยเด้อนะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับ
<laughs> ก็รองเท้าคุณลุงก็ขาดนะคะ แม็กกี้เขาโกรธ
กำลังใจที่ส่งมา
เขาโกรธแล้วก็กัดเลย
สามวันที่
ขาดเลยส้นนะ
เข้าค่าย
รองเท้าโปรดคุณ ลุงพลด้วยนะคะรองเท้านี้ไปไหนไปด้วยกัน
เรารู้
รองเท้า แต่ว่าแม็กกี้กัดแล้วค่ะ ขาดแล้ว ก็ใส่ได้ใส่เดินแต่ใส่ทำงานใส่ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ bye bye นะครับเดี๋ยวค่อยกินข้าวนะครับยังไม่ทำกับข้าวครับ เดี๋ยวกับข้าวแม็กกี้ก็จะมาใจเย็นๆนะครับ
สวัสดี คุณแอน
ไม่อ้อนนะครับ
คุณ
ไม่ต้องออกไปหรอกเดี๋ยวเพื่อนก็มาเล่นด้วย
คำเพนนะครับผม คุณนุ่น
อยู่ตรงนี้แหละครับ อยู่ตรงนี้นะครับ
อาร์ตี้ค่ะนะขอบคุณนะครับผมคุณสายบัวคุณสเรเตนะฮะสวัสดีนะคุณอำนวยคุณประดับนะครับผม
ก็ ภูเขาก็สวยสวยนะคะ
คุณ ซันซันสี่สิบสี่นิกกี้น่ารักมากครับนะฮะ
<laughs>
ไม่น่ารักแล้วนะกัดรองเท้าลุงขาดนะทุกคนนะ
สลัดด้วย วันนี้ทำผลงานไว้เยอะแยะ
กี้กัดรองเท้าลุงขาดนะฮะ
<coughs>
ดื้อสุดๆเลยนะคุณสุพรรณิกาแอดมินสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะคุณใหม่นะครับคุณดิ้ง
ภูเราก็สวยสวยค่ะ
คุณหนุ่มศรี
ภูเขาเราก็สวยภู
เอกผู้ใหญ่
ภูหลวงเราก็สวยนะคะ
แก่สุด
นี่ค่ะ ภูหลวงนี่จะไม่ไปไหนนะคะตั้งอยู่อย่างนี้แหละ ภูเขา ที่ใหญ่ในบ้านกกอกค่ะเพราะว่าเป็นเนิน ยาวเลยล่ะค่ะ เหมือน เศียรพระนอนนะคะ ก็เรื่อยๆลงมานี่ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์นะครับนะฮะทุกท่านนะครับผม
ก็ วันนี้คงจะไม่ได้ไปหาตายีนเนาะ เพราะว่าเขาไม่ให้ไปนะคะ คนบางคนเขาไม่อยากให้ไป ก็ <coughs> ไม่ได้ไปวันนี้เราก็ให้กำลังใจอยู่ สวดมนต์อยู่ตรงบ้านนี่แหละค่ะ สวดมนต์ให้เห็นตายีนเร็วๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงไปปกปักรักษา คุณลุงตายีนขอให้เขาเห็นเร็วๆด้วยเถิด เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทุ่งเจ้าท่า สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน โปรดจงไปดึง หูคนไปหาดึงตาคนไปใส่ขอให้เห็น คุณลุงตายีนด้วยเถิด นะคะ ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คงจะรับรู้แล้วนะคะ ห้วยปุ่งค่ะ อันนี้ก็ห้วยปุ่งนะคะ <coughs> ห้วยปุ่งค่ะ ก็คงจะรับรู้แล้วล่ะ ว่าคุณตายีนอยู่ที่ไหนก็ขอให้เห็นด้วยเถิด ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดึง ไปหาดึงหูไปหาดึงตาไปใส่นะคะ เจ้าภูเจ้าเขา ผิดอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ ป้าคำใสขอ เอามือสิบนิ้วนี้ขอ กราบขอไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอวิงวอนขอให้คืนตายีนให้ด้วยนะคะ สาธุสาธุ ก็ตายีนก็ เขาก็ไม่รู้ว่าไปทำผิดอะไร เขาไปหาหวายนะคะ ข้อคนแก่แปดสิบปีแล้วค่ะ ก็คงจะ หรือว่าไปทำอะไรผิดก็ขอโทษขออภัยนะคะ เจ้าภูเจ้าเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายลูกขอกราบขอไหว้ <coughs> คืนตายีนให้ด้วยเถินสาธุสาธุ ก็มาตรงนี้นะคะ มองไปทางบ้านกกตูม มองไปทางบ้านกกตูมก็ ท้องฟ้าก็สีครามค่ะ ขึ้น อันนี้ห้วยห้วยปุ่งนะคะ สะพานห้วยปุ่ง แล้วก็มองขึ้นไป ตรงที่ ตีนตีนเขานะคะ ตีนเขาภูเหล็กไฟจุด ภูกระโหลนก็เป็นสีเทานะคะ เพราะว่ามีห้วยคุมอยู่ ก็ พ่อกกเดือด้วยนะคะ สงสารตายีนช่วยหาด้วยนะคะ <coughs> คนเราอยู่ด้วยกันเนาะมนุษย์ด้วยกันนี่ก็ต้องรักกันนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบลง แค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ป้าคำใสกกอกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากดูโฆษณาด้วยนะคะ